ไปแฝงแล้ววันนี้วู้วน้องมีแฟนเหรอวะบ่มีแมีนหมดแล้วเมียนแอดแอดแอด,แอดเพื่อนเฟรดอะไอยู่วะได้เออแจ็คเฟรดอองมาเลยเบอง์เราเราคนร่วมในบุมี่เลยวะบ่มีบุเชียนะขันคนร่วมบุมี่กันหนึ่งแล้วนะฮะวันนี้ พูไม่เคยเอาเฮ <_ an> ้ยเวยตัวเบาเข้าจีเขาเอาเขาบอา,า,บาน้องแม่นว่าละละไอเบิ้งดีเบิ้งไอาพ่อใครมูปะไอยพ่อที่จะเป็นคนร่วมนองไหนวะไ,ได้แลนะ้วเนาะได้วะได้แท้ได้ลิ้นละ <_ an> ได้แท้ใครจริงจังก็ นไอ้บุมักตัวไค oh. ก็น้องบุตัวอะไรพี่ตัวผู้เปลี่ยนเมื่อหน้าคือคนตัวบ่งหูแลน้องป็นคนแข็งได้นี่ hey, <come> oh. แย่างขมวนโอ้ตอนนี้ก็ on, <Man. S 1> อยู <Hi. S 1> ่คำมวนวะแม่ยังเฮียนอยู่วะแม่ยังเฮียนอยู่ <Man. S 1> ยังมีเฮียนอยู่มอยังกันหรอมหกโอ้ฮะ <More hope. S 1> oh, ม 6, หกฮะขึ้นมเจ็ดหรอหรือว่าขึ้นมหก<ะ>ขึ้นมหกขึ้นมหกปอมันคือคนวะไหนึ่งคือผู้ใหญ่นะเ <laughs> บืเ้องในการแต่งตัวที่มียงคาเทียแวนคีปเทม,ม 6, หกอันดีไทยกับโบเสื้อเรื่องตีนในสองพันเกา้านอกเกิทสองพันเก่า เราเราเราหน่องโบลมให้เลยว่ะตอนนี้หรือว่าโอยากลมให้น่ะจะมีมีอยู่เออหน่องกัชีน่าอ้ายเนี่ยเอามืออ๋อแต่ขนาดทั่วไปกระฮับอยู่ว่ะหรือว่าอะไรได้ป่าวทรไปได้อยู่ว่ะเข้าไปเนาะเออเดี๋ยวมือแรงไอ้ทั่วเด้อไอ้ไอ้โทรไปเด้อ

ไป <H im> อ๋อใคจะได้เห็นเราบอร,รอ่านเราลงเส็อยู่บ<ร>อส <ih> นองนองงามใช่ไหมเอื่อยกับเอื่อยกับงามเหมือนไามปิดตัวเองจากเพงงแว่นอยู่หนองน้องเคยหันคนให้ตัวอ่ะ เราไปใส่แล้วมันบุกกี้นะไอ้กันให้ใจนะท่านกันให้ใจไอ้มีวีซ่าแบบไอ้ตอนไอ้ไปเียนอยู่อันไทยอ่ะนะแบบไปเียนกับอาจารย์ท่านหนึ่งอ่ะนะแบบไอ้ไปเียนวีซ่าบุกกีเนี้ยเซ็งหูละไอ้ต้องอันทองวีซ่าเราแบบเราไอ้แบบเอ่อแบบการให้ใจเราเป็นจริงให้ตัวเนี่ยบูมอะล่ะเอ้า กเทน้องอย่าไปบอกให้เลไอ,อแบบโอ้ไอปกติไอ่ปย,ยักเบาเลยนะว่าไอไม่มีวิชานะที่เราไหนอ่ะน้องน้องยานพี่อ่ะยานยังเฮ็นบอกไ้เซกมาเลยไอมีไอ,อเลียงนะเดี๋ยวน้องแต่เราเอ้าอะไไหม กระโดดกอดดิอูเพย์เขาขอโทษไอ้ขอโทษได้บ่ล่ะบอตลกแหละรเราอูเพย์นะขอโทษได้บล่ล่ะขอโทษว่าทันแล้วโอเคบ๊ายบายครับครับครับเพื่อนเฟรไอเดียไอเดไปนะเห็นบก่กคำลาบ๊ายบายแล้ว 样，哎 <Yeah>,、mm.。